สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเป็นแบบไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ตัวนี้สัญญาณซิมไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่เมมบอร์ดแล้วลูกค้าไม่ซ่อมนะคะ ซ่อมไปแล้วมันจะไม่คุ้มนะคะ แล้วก็สัญญาณ ไวไฟ ตุดชาร์จชัดเข้านะคะ ตัวนี้จะเช็คเซ็นเซอร์กับลำโพงบนให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสัญญาณซิมไม่ขึ้นนะคะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ปุ่มสั่นกดได้นะคะ แล้วก็บอดี้ข้างบนมันจะประกอบไม่สนิทนะคะ เพราะว่าตอนมาตัวเครื่องของลูกค้างอด้วยนะคะ หน้าจออ้ามาเลย ก็จะประกอบได้แค่นี้นะคะ แล้วก็ฝาหลังของลูกค้าแตกมาอยู่แล้วนะคะ หน้าจอนะคะสามารถลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุดนะคะ แฟลชสามารถใช้งานได้นะคะ ตัวนี้นะคะสแกนหน้าได้นะคะ หน้าจอสามารถสัมผัสได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกล้องกัน ตัวนี้เป็นกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล ได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหล ได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล ได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลัง ไมค์ลำโพงล่างได้ยินนะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ